สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำค่าย PS Slot หรือชื่อเต็มคือ PlayStar Gaming กัน ว่ามีประวัติยังไง จุดเด่นคืออะไร และมี 3 เกมดังจากค่ายนี้อะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ค่าย PS Slot หรือชื่อเต็มคือ PlayStar Gaming เป็นค่ายเกมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมากครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้เล่นที่ชอบความหนักหน่วง และธีมเกมที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าค่ายอื่นๆ ในวงการสล็อตไทย ค่ายนี้มักถูกยกให้เป็นคู่แข่งม้ามืดของ PG Soft โดยเฉพาะในซีรีส์เกมไพ่นกกระจอกที่ทำออกมาท้าชนกันตรงๆเลย โดยประวัติของค่าย PlayStar ต้นกำเนิดคือ ก่อตั้งขึ้นในปี 2015 มีฐานที่มั่นหลักอยู่ในไต้หวันทำให้เข้าใจรสนิยมของคนเอเชีย เช่น จีน ไทย เวียดนาม ได้อย่างลึกซึ้ง พวกเขามีความเชี่ยวชาญสูงในการใช้เทคโนโลยี HTML5 และได้รับการรับรองจากสถาบันตรวจสอบระดับโลกอย่าง GLI และ BMM Test Lab ซึ่ง PlayStar ไม่ได้เน้นทำเกมแนวน่ารักมุ้งมิ้งเหมือน PG แต่เน้นทำเกมที่ดุดัน hardcore ทั้งในแง่ของภาพเสียง และอัตราการจ่ายรางวัล ซึ่งดึงดูดกลุ่มผู้เล่นกระเป๋าหนักได้ดีมาก นั้นทำให้ PlayStar มีจุดเด่นที่คนชอบ คือ 1. กล้าทำภาคต่อของเดิมมาจองเวท3 Creator ในขณะที่ PG Soft ทำเกมไพ่นกกระจอกออกมาแค่ภาค 2 แล้วหยุดไป PlayStar ฉวยโอกาสนี้ทำมาจองเวท3ออกมา ซึ่งได้รับความนิยมถล่มทลาย เพราะตอบโจทย์คนที่รอภาคต่อ และทำระบบออกมาได้ดี ไม่แพ้ต้นฉบับ 2. ความผันผวนสูง โดยเกมของ PS ขึ้นชื่อเรื่องความโหด คือบทจะไม่จ่ายก็นิ่งเงียบ แต่บทจะแตกคือแตกหนักมาก big win บ่อย เหมาะกับสายวัดใจที่ไม่ชอบเก็บเล็กผสมน้อย 3 เจ้าพ่อสล็อต3 reel หรือ Classic Master ในขณะที่ค่ายอื่นเน้นเกม 5-6 reel ซับซ้อน PS ยังคงรักษาคุณภาพของสล็อต3 reel แบบตู้คลาสสิกไว้ได้ดีเยี่ยม เล่นง่าย จบไว ได้เงินเร็ว 4. ทีมว่าบิวหรือ Sexy Team PlayStar เป็นหนึ่งในไม่กี่ค่ายที่กล้าทำเกมทีมสาวสวย Sexy Bikini Model ออกมาอย่างชัดเจนทั้งในสล็อตและเกมยิงปลาซึ่งถูกใจผู้เล่นหนุ่มๆเป็นพิเศษ ดังนั้นจะไม่พูดไม่ได้เลยกับ 3 เกมดังยอดนิยมจากค่าย PS Slot ถ้าเข้าค่ายนี้ต้องไม่พลาด 3 เกมนี้ครับ เพราะเป็นหน้าเป็นตาของ PlayStar เลย 1. Crazy 777 เป็นแนวเกมสล็อตคลาสสิก3 reel ถือว่านี่คือเกมตำนานของค่ายนี้ เป็นสล็อตที่มีแค่ 3 ช่องและ 1 prime คือ เส้นจ่ายเงินเดียวตรงกลาง ดูเหมือนจะยาก แต่จริงๆ แล้วมีฟีเจอร์ reel พิเศษ ช่องที่ 4 ที่จะหมุนสุ่มตัวคูณ ระหว่าง คูณ 2 คูณ 5 คูณ 10 หรือแจก free spin ถ้าหมุนได้เลขตอง 7 บวกกับตัวคูณ 10 คือรวยทันที เป็นเกมที่จบไวและลุ้นมันที่สุด 2. Mahjong Quest 3 เกมที่สร้างชื่อให้ PlayStar ในยุคหลัง เพราะทำออกมาสานต่อความสำเร็จของทีมไพ่นกกระจอก จุดเด่นคือระบบการชนะแบบต่อเนื่อง และมีฟีเจอร์มังกรที่จะเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นไวแบบสุ่มทำให้คอมโบได้โหดกว่าภาคก่อนๆของค่ายอื่น 3 Super Awesome หรือเกมทีมเทพเจ้า เป็นแนวเกมสล็อต5 reel ซึ่ง PlayStar ถนัดเกมทีมเทพเจ้าจีน ที่ดูขลังและทรงพลัง เกมในกลุ่มนี้มักจะมีสัญลักษณ์ไวที่ขยายเต็มหน้าจอ หรือฟีเจอร์สุ่มแจกอังเปา ซึ่งกราฟิกจะดูอลังการงานสร้าง เสียงเอฟเฟกต์ดังสนั่นสะใจเวลาได้รางวัลใหญ่ โดยสรุปแล้วถ้าคุณชอบเกมสไตล์น่ารักเนื้อเรื่องดีไป PG Soft แต่ถ้าคุณชอบเกมดิบๆวัดใจสล็อต3 reel ที่จ่ายหนัก หรืออยากเล่นไพ่นกกระจอกภาค 3 ต้องมาที่ PS Slot หรือ PlayStar ครับ ก็จบกันไปแล้วกับการแนะนำค่ายสล็อต PS Slot หรือ PlayStar มีเกมไหนน่าสนใจไหมครับ หรือถ้าไปลองมาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ